ปีนี้ครับจะเป็นปีที่มหาอำนาจต่างๆเนี่ยกำลังแย่งกันซื้อ Bitcoin ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีการเข้ามาศึกษาเอาเรื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปที่สภาเพื่อที่จะเอา Bitcoin เนี่ยมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า National Strategic Bitcoin Reserve ตอนนี้จีนมี หนึ่งแสนเก้าหมื่น Bitcoin อเมริกามี สองแสนหนึ่งหมื่น Bitcoin ตามกันมาติด ๆ ในวันที่อเมริกาซื้อ หนึ่ง ล้าน Bitcoin เนี่ย มันไม่มีทางเลยครับที่ประเทศจีนจะน้อยหน้า เขาจะไม่หยุดที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น Bitcoin แน่นอน อังกฤษมี หกหมื่น Bitcoin บราซิลตอนนี้เรื่องเข้าสภาแล้วนะครับ ฝั่งของยุโรปก็มีการเข้า parliament ของเขาแล้วภูฏานมีทั้งหมดหมื่นบิตคอยน์ได้แล้ว ตอนนี้ ยู เอ อี กลุ่มของ Middle East ทั้งหมดเนี่ยลงทุนซื้อ Bitcoin ไปทั้งหมด สี่สิบ billion ยู เอส ดอลลาร์แล้ว อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ใหญ่มาก ๆ ที่ประเทศไทยเราจะช้าไม่ได้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ มันเป็นปีที่สำคัญมากเลยครับที่ สาม policy เนี่ยต้องขับเคลื่อนให้ได้ เพื่อที่จะให้ประเทศเราเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกับโลก อย่างแรกเลยครับ National Strategic Bitcoin Reserve การที่พิจารณาให้ Bitcoin เป็นหนึ่งในทุนสำรองของประเทศโดยด่วน ก่อนที่จะสายเกินไป ในวันที่ต้นทุนมัน จะไม่ affordable อีกต่อไป อย่างแค่ สอง ปีที่แล้วเนี่ยภูฏานเขาซื้อ Bitcoin เนี่ยหนึ่งหมื่น Bitcoin เนี่ยตอนนั้น Bitcoin มีมูลค่าแค่ หกแสน บาทต่อหนึ่ง Bitcoin ถ้าเมืองไทยยังอยากจะมี Bitcoin เท่ากับ หมื่น Bitcoin เท่ากับภูฏานเนี่ย แค่นี้ก็ปาดเหงื่อแล้วใช่ไหมครับแทนที่จะจ่าย หกพัน ล้านต้องจ่ายเป็น สามหมื่นหกพัน ล้าน เพื่อที่จะได้จำนวน Bitcoin เนี่ยที่หมื่น Bitcoin เท่ากัน แต่อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าประเทศไทยต้องมี Bitcoin ทั้งหมดเป็นทุนสำรองของประเทศไม่ใช่ เรามีการกระจาย diversify เป็นหลากหลายสินทรัพย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทองคำที่เก็บอยู่ที่แบงก์ชาติที่อังกฤษเนี่ยก็เป็นทุนสำรองของประเทศ เอส ดี อาร์ Special Drawing Rights เป็นเงินที่ออกโดย ไอ เอ็ม เอฟ ตอนปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ย ยู เอส Dollar British Pound Euro Chinese Yuan แล้วก็ Japanese Yen เนี่ยมี weighted average ของ ห้า basket of currency เนี่ยก็เป็นมา back เอส ดี อาร์ ซึ่งประเทศไทยก็มีอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผม propose ก็คือเป็นหนึ่งในนะครับ Bitcoin เอาเป็นหนึ่งใน reserve currency เรายังมีทองคำอยู่ เรายังมี เอส ดี อาร์ อยู่ แต่เรามีเป็น Bitcoin เพิ่ม ซึ่งถ้าลองศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยระบบการเงินมันเปลี่ยนแปลงทุกๆ ห้าสิบ ปี หนึ่งเก้าสองเก้า เกิด The Great Depression หนึ่งเก้าสี่ห้า Bretton Woods System นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง Post Bretton Woods System หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มัน ห้าสิบสี่ ปีได้แล้วนะครับ ซึ่งมันเกิน ห้าสิบ ปีแล้ว มันถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญแล้วของวงการการเงินที่อีกหน่อยเงินจะไม่ใช่กระดาษ ผมคิดว่า policy ที่ สอง ที่ประเทศไทยควรจะต้องทำโดยด่วน policy ที่ สอง ก็คือยกเลิก capital gain tax บนสินทรัพย์ดิจิทัล เพราะผมบอกเลยว่ามันเป็นกฎหมายภาษีที่มันใช้ไม่ได้จริง มันไม่ realistic มันเก็บจริงๆ เก็บไม่ได้ครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไป cash out ที่ดูไบแล้วก็หาวิธีเอาโอนเงินกลับมาประเทศไทยอยู่ดี ตอนนี้ลองไปดูสิครับที่ดูไบเนี่ย ทั้งปีเนี่ยอยู่ได้แค่ สาม เดือนนะครับ ที่เหลือเนี่ยห้าสิบ องศา เป็นประเทศที่ร้อนมาก เป็นประเทศของทะเลทราย แต่ปรากฏว่า Rolls Royce วิ่งอยู่เต็มประเทศไปหมด คนรวยอยู่ที่นั่นหมดเลย เพราะว่าเขาไป cash out ที่นั่นไม่มีภาษี คริปโตเคอเรนซีทั่วโลกเนี่ยไป cash out ที่นั่นหมดเลย ปัญหาประเทศไทยตอนนี้คือ เราไม่รู้จะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง โดยการไม่ติดหนี้เพิ่ม debt to จี ดี พี ของเราเนี่ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ แล้วรัฐบาลยังต้องกู้มากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มมันไม่ใช่ ตอนนี้ตลาดคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกเนี่ยสี่ trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เท่ากับประเทศไทย จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ยแปดประเทศ ลองคิดดูสิครับ ในวันที่เรายกเลิกภาษี capital gain บนสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยซึ่งมันเก็บไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยแต่ประกาศให้มัน official ชัดเจนเนี่ยสี่ trillion หรือประมาณ แปด เท่าของ จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยจะมา cash out ที่ไทยแน่นอน เรามีภูเขาสวยทะเลสวย ยังไงเนี่ยเม็ดเงินจากทั่วโลกเท่ากับประเทศไทย แปด ประเทศเนี่ยจะมากระตุ้นเศรษฐกิจไทยโดยที่เราไม่เสียอะไรเลย แล้วพอมันมี money supply ที่มัน circulate ในบ้านเราเยอะเนี่ยสุดท้ายมันก็วิ่งเข้าระบบภาษีอยู่ดีที่มันเก็บได้จริง corporate income tax personal income tax สุดท้ายมันเก็บได้จริง แต่ capital gains on cryptocurrency เนี่ยมันเก็บไม่ได้จริง อย่างที่ สาม ครับ ซึ่งเป็น policy ต่อเนื่องที่ประเทศไทยควรจะทำก็คือ ต้องเปิดให้มีสิ่งที่เรียกว่า crypto as payment ได้ ต้องเข้าใจว่า future of work มันเปลี่ยนไปแล้วครับ frequency ของการเปลี่ยนงานมันถี่ขึ้นเรื่อยๆ ยุคคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพนักงานหนึ่งคนเป็นพนักงานของบริษัททั้งชีวิตไม่เคยเปลี่ยนงานเลย ยุคผมเนี่ยเปลี่ยนงานทุก สองถึงสาม ปี frequency เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ยุคที่เด็กกว่าผมลงไปเนี่ย gen ใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขานั่งกันที่ภูเก็ตนั่งที่กระบี่หลังจากโควิดเนี่ยทุกคนเห็นว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเทคโนโลยีมันมาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็น remote first company ได้แล้วทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วเด็กคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ service ที่ สิบ บริษัทใน หนึ่ง วันได้แล้ว ไม่ใช่พนักงาน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง บริษัทนะครับ พนักงาน หนึ่ง คน service ให้กับ สิบ บริษัทใน หนึ่ง วัน Digital Nomads Crypto Nomads ที่นั่งอยู่ตามภูเก็ตกระบี่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งเขาชาร์จที nano contract contract ละ ห้า ดอลลาร์ contract ละ สิบ ดอลลาร์ ถ้าโอนเงินด้วย fiat หรือระบบการเงินเก่าเนี่ย มันไม่ feasible มันไม่ economical มันไม่ cost effective ที่สามารถที่จะโอนได้ ลองดูสิครับ โอน หนึ่งร้อย บาท เอาแบงค์หนึ่งร้อย บาทไปที่หน้าสาขาแล้วบอกให้โอนเงินข้ามประเทศสิครับ จากเมืองไทยไปอังกฤษสิครับ พนักงานหน้าเคาน์เตอร์มีแต่ตอบกลับมาว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะค่าธรรมเนียมมันก็สูงกว่า หนึ่งร้อย บาทแล้ว สิ่งที่เป็น means of payment ที่เหมาะกับโลกอนาคตที่เราเรียกว่า micro payments ก็คือ cryptocurrency เราสามารถที่โอน ห้า บาท สิบ บาท ร้อย บาท ข้ามประเทศด้วย cryptocurrency ด้วย stable coin ได้แล้ว เพราะมัน economical มัน cost effective ในการโอนด้วย cryptocurrency นะครับเพราะเขารับเป็น cryptocurrency ถ้าเราไม่มีกฎหมาย policy ที่สามเนี่ยก็คือ means of payment หรือเป็น crypto as payment ได้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลย อย่าลืมนะครับว่าเรามี cryptocurrency licensed player อยู่แล้วที่มีใบอนุญาตชัดเจนในการเป็น payment gateway เป็นเหมือน Visa เป็นเหมือน Mastercard นะครับเป็นเหมือน PayPal ที่สามารถที่จะ convert จากคริปโตเป็นเงินบาท เงิน fiat ได้ real time เพื่อที่จะให้ crypto entrepreneurs digital nomads ที่รับเงินเป็น stable coin อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็น banking layer ข้างบน เพื่อที่จะเปลี่ยน cryptocurrency เนี่ยให้เป็นเงินบาท เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เลย ในวันที่เราเปิด policy ที่ สาม ให้เราสามารถที่จะชำระเป็น cryptocurrency ได้เนี่ยถามว่าสุดท้ายพ่อค้าแม่ค้าจะรู้ไหมว่าเขาจะรับเงินเป็นสกุลเงินดิจิทัล ไม่จำเป็นต้องรู้เลย เพราะว่าเราจะมี payment gateway เนี่ยเป็น gateway ในการเปลี่ยนภาษาแปลภาษาจากคริปโตเป็นเงินบาทให้กับแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยว เขาก็ยังขายก๋วยเตี๋ยว หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่งชาม เงินก็เข้าบัญชีธนาคารของเขาอยู่ดี โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่า Crypto Entrepreneurs คนนั้นเนี่ย Digital Nomad คนนั้นเนี่ยใช้เหรียญอะไรจ่าย เขารู้แค่ว่าเงินบาท ขายก๋วยเตี๋ยวราคาเท่าเดิม แต่ขายได้ดีขึ้นเพราะว่ามีเงินจากข้างนอกเข้ามาช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว เป็นเงินบาทเข้าบัญชีเขาอยู่ดี ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้คนที่มา หก เดือนที่เปิดบัญชีธนาคารไม่ได้ แทนที่จะไปที่ดูไบไป cash out ที่นั่นเนี่ยมา cash out ที่ประเทศไทยเนี่ยกระตุ้น จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มอย่างมหาศาลเลย สิ่งที่ต้องทำสามอย่างโดยด่วนนะครับ อันที่ หนึ่ง คือต้องมี Bitcoin เป็น National Strategic Bitcoin Reserve โดยด่วน อย่างที่ สอง ที่เราต้องทำก็คือยกเลิกภาษี Capital Gain บนสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อที่จะให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยความมั่งคั่ง New Money เนี่ยมา cash out ในประเทศไทยทั้งหมด เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยโดยที่ไม่ติดหนี้ไม่กระทบ debt to จี ดี พี ratio เพิ่มเลย อย่างที่ สาม ก็คือต้องทำให้ crypto as payment เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงในประเทศไทยทำให้ future of work เนี่ยแล้วก็ future of payment เนี่ยที่โลกมันไปที่ทางนี้แล้วเนี่ยกฎหมายมันต้องสอดคล้องกับบริบทหน้าที่การงานที่มันเปลี่ยนไปรูปแบบของการงาน social contract ที่มันเปลี่ยนไป สาม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ควรจะเป็น top priority ของประเทศไทยเลย เพื่อที่จะให้ประเทศเราสามารถที่จะปรับตัวไปในทิศทางเดียวกับที่โลกกำลังเดินไปได้ในอนาคตนะครับ